สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดั้มซิ่งเมืองขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟว์ ครับ ว่าเขาทำอะไรครับเนี่ย ลงไปชั้นที่สองแล้วครับ เขาลงไปทำอะไรครับเนี่ยเหมือนเขาจะแต่งทางนะครับ แต่งทางลงไปเอาดินครับ พื้นข้างล่างนี่แข็งมากครับ ดูครับโดนน้ำแล้ว ดินนี่อ่อนมากก็วันนี้ก็วันที่สามแล้วครับ เดือนพฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สระนี้ก็ขุดไปแล้วหนึ่งชั้นก็ประมาณสักสี่เมตรได้ครับขุดสระฟรีนะครับนี่ เจ้าของนาอยากได้น้ำครับ เพื่อการเกษตร ก็ทีมงานผมก็จัดให้ครับตรงนั้นน่าจะเป็นทางขึ้นแล้วครับนั่น โอ้ ทางขึ้นนี่ชันมาก รถใครไม่แรงนี่ ขึ้นไม่ได้นะนี่ ก็นี่ก็เป็นช่วง ใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้วครับ บ่อดินก็จะหายากหน่อยครับ ก็เลยต้องลงมาขุด ขุดสระแบบนี้แหละครับ หน้าดินช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีครับ ก็จะมีแต่ดินขุดสระ โดยมาก อากาศก็ร้อนพอสมควรครับ แล้วก็นี้ก็จะทำทางรอวิ่งดินนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาตอนจะวิ่งดินครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ก็มาอัปเดต สถานการณ์ครับบ่อดิน ของทีมทีมงานดั้มซิ่งเมืองขอนแก่นนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ สถานการณ์การทำงาน ทำงานจริงครับ โอ้อากาศก็อย่างร้อน ขออนุญาตเข้าร่มครับ ร้อนมาก ก็มาพูดถึงสเปคนะครับ สเปค Mark Five ก็ คันนี้เป็นรุ่นขีดสองนะครับ ธรรมดา หัวฮอครับ หรือหัวคอปเตอร์ โกเบนี่ไวครับ ไวเร็ว ทำงานคล่องครับนี่ตามที่ก่อสร้างนี่สบายครับรุ่นแบบนี้ ส่วนมากรุ่นนี้จะพบอยู่ที่ภาคกลางนะครับนี่ทำบ่อกุ้งนี่เจอเยอะครับ คันนี้ก็ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บุ้งกีก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า ลูกบาศก์เมตรครับ บุ้งกีห้าฟัน เครื่องก็สี่สูบเทอร์โบครับ สี่สูบ สี่ บี ดี หนึ่ง ครับ แปดสิบห้าแรงม้า ปั๊มก็เป็นปั๊ม เค สาม บี นะครับ เค สาม บี หกสาม หรือว่าคาวาซากิครับ เค สาม บี มี roller หกตัวครับ carrier หนึ่งตัว รุ่นนี้เป็นรุ่นธรรมดาก็ แผงหน้าจอก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นซูเปอร์ก็จะอยู่ล่างของ control ครับด้านขวา รุ่น Mark Five ธรรมดา รุ่นนี้ก็จะประหยัดครับ แต่ว่าถ้าซูเปอร์นี่จะเร็วครับจะแรง แรงกว่าธรรมดา เครื่องก็คนละตัวนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น ซี บี จี ครับ เทอร์โบ รุ่นนี้จะมีกองเครื่องลูกหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นซูเปอร์เนี่ยจะมีกองเครื่องสองลูกครับ เครื่องก็จะอยู่ ลายนอนเหมือนกันครับนี่ทางข้าง ข้างตัวรถ ก็วิดีโอชุดนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ